แทงเลยแทงเลย
อ่ะบอส บอส บอสมีอะไรจะพูดก็พูดสิครับ
โน คบกับบอสนะ
ครบเลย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 
บอสนะ
เอาครบไม่ครบครับครบไม่ครบ
ฮะ
ครบไหม
ครบไม่ครบ ฮะ
เฮ้ยพูดดีๆหน่อย
ครบหรือเปล่าครบไหม
ไม่ยินเลยโอ้โหพูดเลยวะ
พูดให้เป็นคำหน่อยครบหรือเปล่า
บอสพูดพอๆคุกเข่าลองดูสิ
พูดพอๆก่อนเขาพูดพอๆเลย
อ่ะเงียบๆลองดูบอสอ่ะพูด
บอสนะครับ
คำตอบครับคำตอบ
โนครบไหมครับ ฮะ เย็นครบไม่ครบ
ครบค่ะครบ